เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาส สามถึงสี่ ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉัน นางสาวศิวนาท กำเนิด ครูสกรรับผิดชอบพื้นที่สกรระดับตำบลเขาสามสิบ ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาววิรชาอินสุข
ผู้อำนวยการ
สถานศึกษาสกรระดับอำเภอเขาฉกรรจ์ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ข้อมูลพื้นฐานสกรระดับตำบล มีทั้งหมด สิบสอง ตัวชี้วัด ประกอบด้วย ข้อมูลสถานที่ตั้ง สกรระดับตำบลเขาสามสิบ ตั้งอยู่ที่หมู่ สี่ ตำบลเขาสามสิบ ห่างจากสกรระดับอำเภอเขาฉกรรจ์ประมาณ สิบ กิโลเมตร สกรระดับตำบลเขาสามสิบ มีบุคลากรดังนี้ หนึ่ง นางสาวศิวนาท กำเนิด ครูสกร สอง นางสาวปิยพร
แปรกิ่ง
ครูผู้สอนคนพิการ สาม นายอัครเดชเจริญสุข ครู เป็นผู้นิเทศภายใน มีข้อมูลใน ดี เอ็ม ไอ เอส ด้านอื่นๆ ครบทั้ง สิบสอง รายการค่ะ ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกรระดับตำบล การรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล มีการวิเคราะห์ข้อมูล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย มีการจัดทำแผนเสร็จตามกำหนดเวลา มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนด มีครบ ห้า ตัวชี้วัดค่ะ ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า สี่สิบ คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน
นักศึกษาเข้าสอบ
เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละร้อย จัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมือมากกว่า สอง กิจกรรม และดำเนินกิจกรรมสายสามัญอื่นๆ มากกว่า สิบสี่ กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ย้อนหลัง สี่ ภาคเรียน ระดับคะแนนร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดเก้าหนึ่ง ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเฉพาะรายวิชาบังคับ ระดับคะแนนร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุ แปดเจ็ด ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ เกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ระดับคะแนน ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดแปดแปด
ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียน การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้า จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำยำรวมมิตร จำนวน ห้า ชั่วโมง หลักสูตรการทำมันฉาบ จำนวน ห้า ชั่วโมง หลักสูตรการทำผ้าคลุมเก้าอี้ จำนวน ห้า ชั่วโมง แผนทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน สี่สิบเอ็ด คน สอง การศึกษาพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้การป้องกันโรคไข้เลือดออก แผนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบเจ็ด คน สาม การศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมให้ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แผนทั้งหมด สิบเจ็ด คน ผลการดำเนินงาน สิบเจ็ด คน สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมส่งเสริมความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมชุมชน แผนทั้งหมด สิบเก้า คน ผลการดำเนินงาน สิบเก้า คน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียน การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้า จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำยำรวมมิตร จำนวน ห้า ชั่วโมง หลักสูตรการทำมันฉาบ จำนวน ห้า ชั่วโมง หลักสูตรการทำผ้าคลุมเก้าอี้ จำนวน ห้า ชั่วโมง รวมผู้จบหลักสูตร สี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สอง การศึกษาพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้การป้องกันโรคไข้เลือดออก รวมผู้จบหลักสูตร ยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สาม การศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมให้ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมผู้จบหลักสูตร สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมส่งเสริมความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมชุมชน รวมผู้จบหลักสูตร สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย เมื่อเทียบกับเป้าหมาย
ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในสกรระดับตำบล กิจกรรมการให้บริการห้องสมุด สกรระดับตำบลเพื่อการสืบค้น การใช้บริการอินเทอร์เน็ต เพื่อการสืบค้นการอ่าน เพื่อการสืบค้น เพื่อการทำใบงาน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ รถโมบายเคลื่อนที่ โครงการรักการอ่าน วันที่ สอง เมษายน หกแปด กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเรื่องพระราชประวัติ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
วันที่ สอง เมษายน หกแปด กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การทำมันฉาบ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รถโมบายเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบอื่น การทำผ้าคลุมเก้าอี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ร่วมกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนซับมะนาว กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ยิ่งอ่านยิ่งอิ่ม การทำขนมจีนโบราณ บ้านหนองโกวิท
ค่าเป้าหมายตามแผน จำนวน ห้าร้อยสิบ คน ผลการดำเนินการ จำนวน เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน วิธีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเขียนเรียงความ บ้านลุมค่า กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การทำมันฉาบ ณ บ้านจัดสรร ตามเป้าหมายมากกว่า สี่ โครงการหรือกิจกรรม
ทำได้
เจ็ด กิจกรรม
ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน คือกิจกรรมต่อเนื่องของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย โดยมีการรายงานผลตามระบบ พี ดี ซี เอ
ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ตามประกาศของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เรื่อง จุดเน้นการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการสร้างโอกาสการเข้าถึงการเรียนรู้ ด้านการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ด้านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ด้านการพัฒนาประสิทธิภาพ และระบบบริหารจัดการ ค่าเป้าหมาย สิบ งาน มีผลสำเร็จจำนวน สิบสอง งาน
ตัวชี้วัดที่ สิบสาม Best Practice ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือการติดตามและส่งเสริมนักศึกษาให้เข้าทดสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นักศึกษาระดับมต้น สี่ คน มปลาย สี่ คน รวม แปด คน เข้าสอบ แปด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ค่าเป้าหมายตามแผน ห้า งานขึ้นไป มีผลสำเร็จ สิบเจ็ด งาน สกรระดับตำบลเขา สามสิบ ขอจบ
การนำเสนอ
เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ